สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหกปากสล็อตนะคะ ก็อยู่กับสาวถ้ำเช่นเคยนะคะ กับทุนหลักสิบทุน 71 บาทนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ bet 4นะคะ พร้อมแล้วก็ไป โอ้โหทุกคนเป็นยังไงกันคะเนี่ย bet 4ของเราจะรอดหรือเปล่านะโอ้โหหน้าม่วงเข้ามาสิอะมาดิยังไงเฮ้ยทุกคนหน้าม่วงอีกสักรอบบับมาโอ้โหทุกคนเป็นยังไงคะเนี่ยเฮ้ยทุกคนทำไมมันเหมือนแบบรูดรูดลงรูดลงรูดลงเนาะ ตอนนี้คือแบบทุกคนเหลือ 22อ่ะเอ้ยมาดิยังไงโอ้โหทุกคนจะรอดไหมไม่น่ารอดนะคะเพราะว่าตอนนี้เหลือ 7 บาทนะคะโอ้โหเปี้ยงเขาให้ ทุกคนได้กลับมาคืนมาสิโอ้โหมาดิโอ้โหดอกนี้มา K เข้าไหมโอ้โหมี YJ หน้า K สุดจัดมี Y อีกทุกคน YA มาดิยังไงกันคะเนี่ยเฮ้ยทุกคนโอ้โหเกือบตุ๋ยแล้วนะแต่ก็ได้กลับมาคืนนะคะทุกคนขายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการรับชมจนจบคลิปด้วยนะคะคอมเมนต์พูดคุยได้นะโอ้โหดอกนี้เปียงเขาให้มาสิทุกคนมาดิยังไงตอนนี้ลุ้นตับแตกจริงนะเพราะว่าทุนเรามาน้อยจริงๆทุกคนแบบมาหลักสิบแล้วเราหวังเนี่ยตอนเนี้ยหวังพึ่งฟรีเกมมากเลยเพราะตอนนี้เหลือ13ทุกคนมาดิดอกนี้โอ้ยทุกคน จะขิดปะเนี่ยมาสิโอ้โหทุกคนยังไงกันคะเนี่ยเฮ้ยจะรอดหรือเปล่าโอ้โหทุกคนตอนนี้เหลือ14นะ เฮ้ยอะไรกันมาดิโอ้โหทุกคนมาสิมีวายทุกคนมีวายไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะอุ้ยดอกนี้ สุดมาสิยังไงเฮ้ยทุกคน มาดิเจ ทุกคนตอนนี้น่าจะตุ๋ยนะคะโอ้โหหน้าฟ้ามาช่วยนะคะโอ้โหคิวมาช่วยอีกมาเฮ้ยมีวายทุกคนโอ้โหดอกนี้ทุกคนเปี้ยงสวยงามมีวายหน้าเขียวทุกคนมาดิโอ้โหทุกคนได้รางวัลก้อนโตด้วยนะคะ117 บาทค่ะไปต่อแบบสวยๆสับๆปังๆนะคะโอ้โหทุกคนฟรีเกมเล็งไปแล้วมาดิเอ เฮ้ยทุกคนแบบโคตรลุ้นอะมาดิเพิ่ม bet ดีกว่าเป็น bet 8นะคะเพราะว่า bet 4ไม่น่าจะปังนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้โหทุกคนยังไงกันคะเนี่ยยังไงเอ้ย มันเงียบกริบอะมันรูดกลับไปคืนอะเฮ้ยหน้าเขียวมีไหมเขียวเต็มกระดานดอกนี้230 บาทปังกับเคอีก มาสิยังไงเฮ้ยรางวัลก้อนโตนะคะ294 บาทสวยๆสับๆปังๆจ้าไปเลยจ้ะแม่สาวถ้ำโอ้โห สาวถ้ำ10เข้าบับเขาให้เต็มกระดานจ้าโอ้โหทุกคนมาดิจังหวะนี้จังหวะที่รอคอยนะคะเปียงเขาให้โอ้โหเจมาอีกทุกคนค่ะ A เข้ามาช่องแรก A มานะคะโอ้โหมี Y มารอค่ะทุกคนค่ะ Y หน้าเขียวสวยจัด สวยงามมากจริงๆโคตรสวยอะสุดอะกับรางวัลก็สุดนะ348 บาทไปต่อแบบสับๆนะจ๊ะ มาสิจ๊ะมาสิจ๊ะหล่นมาเลยจ้ะแม่โอ้โหทุกคนอะไรจะปังเบอร์นี้กับหน้าทองโอ้โหเอเข้าไหมทุกคนตอนเนี้ยลุ้นเอกับฟรีเกมมาดิอะไรจะมาโอ้โหทุกคนมาดิยังไงเฮ้ย scatter ของเราอีกตัวเดียวนะจ๊ะเอก็หล่นเอไม่มานะจ๊ะแต่ฟรีเกมเข้าปังนะคะ แบบเหมือนมีอะไรทดแทนไม่ได้อันนี้แต่มีอันนี้ทดแทนอะแต่มันก็คุ้มอยู่เนาะ มาสิโอ้โหจะปังหรือเปล่านะคะ ฟรีแรกของเราก็เงียบกริบนะคะ เป็นอย่างนี้ได้ไงอะมาดิยังไงโอ้โหทุกคน มาสิมาสิโอ้โหไม่มานะคะเงียบกริบกับฟรีแรกนะคะทุกคน โอ้ย ทุกคนเคบับเขาให้ทุกคนโอ้โหเพื่อนๆคะอะไรกันคะเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์ฟรีเกมเข้าเนาะ โอ้โหสามทำกันลงคอเนาะมาดิ ขอแบบเปรี้ยงๆปังๆได้ปะ แบบนี้สิ ทุกคนมีวายทุกคนวายดอกนี้ดอกเดียว441 บาทไหลต่อมาดอกเดียว 1,500ทุกคนปังกว่านี้โอ้โหกับเคโอ้ทุกคนสุดจัดโอ้โหทุกคนมาตอนจบนะมาสิวายหน้าเขียว มาสิเฮ้ยทุกคนค่ะรางวัลก้อนโตนะคะ 2,504 บาทสุดปะล่ะสูตรนี้แม่งโคตรปังอะ รับรองความปังนะคะโอ้โหรางวัลรวม 2,551 บาทเพื่อนๆค่ะโอ้เรารอดมาอย่างหวุดหวิดเนาะตอนแรกมันเหมือนจะขิดแล้วมันเหมือนจะหมดอะโอ้โหทุกคนปรับเบ็ดไปเลยค่ะ12นะคะอย่าไปรอนะคะ มาสิเจโอ้โหมาอีกดิทุกคนค่ะสวยงามจริงๆกับคิว ทุกคนมาดิดอกนี้ดอกเดียว331 บาทโอ้โหทุกคนสุดจัดรางวัลก้อนโต332ไปต่อแบบสับๆสวยๆกันนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้โหลุยค่ะทุกคนค่ะทุนน้อยอย่างเราหวังพึ่งฟรีเกมแล้วพอฟรีเกมเข้าอ่ะเข้าแบบปังเลยเนาะมาดิโอ้โห สวยจริงอ่ะวันเนี้ยแล้วก็ชอบอ่ะมาดิยังไงเค โอ้โห สวยงามเอเลย มาดิยังไงมีวายมารอนะคะ ทุกคนค่ะสวยงามพระรามแปดนะจ๊ะแม่มาสิจ๊ะโอ้โหวันนี้สาวท่านโชคดีแบบดีเลยอ่ะทุกคนเล่นมา5 นาทีก็ได้ 3,000 แล้วนะอุ้ยแนะนำนะคะใครได้แบบนี้ถอนค่ะอย่าไปรอนะคะแต่ความโลภของเรานะคะก็ไม่เข้าใครออกใครนะโอ้โหก็ปรับ bet ไปสิคะจะไปรออะไรกับ bet 20นะคะเพื่อนขาจะปังหรือเปล่ายังไงมาลุ้นเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะว่าอยากให้เล่นเกมอะไรโอ้โหทุกคนยังไงนะคะเนี่ยเอบับเขาให้โอ้โหทุกคน50โอ้โหทุกคนมี YYK ค่ะโอ้โหดอกนี้นะคะปังค่ะ กับหน้าเขียวค่ะอะไรจะเข้าอีกคะฟรีเคจะเข้าไหมนะถ้าเข้าใน bet 20โคตรปังเลยนะคะทุกคนค่ะ ทุกคน bet 20มันก็ดีนะเวลามันได้แบบปังนะคะแต่เวลามันไปมันไปเร็วนิดหนึ่งนะคะโอ้โฮยังไงคะเจเออทุกคนมาสิโอ้โฮทุกคนยังไงยังไงโอ้โฮทุกคนมันเหมือนรูดกลับไปคืนนะคะแล้วก็จะรูดกลับไปเร็วมากเลยเนาะอะไรกันคะเนี่ยเรามาลด bet ดีกว่าค่ะเป็น bet 8แล้วก็ซื้อนะคะการซื้อ400ของเราจะปังอะเปล่ามาลุ้นกันนะคะ โอ้โฮทุกคนมาสิคะมาดิ ยังไงโอ้โฮทุกคนอีก8หมุนมาอื้อฮือไม่เข้าให้เลยเนาะแต่อาจจะเป็นเหมือนตอนฟรีแตกครั้งแรกก็ได้แบบ ไม้เดียวอะเออปังทุกคนไม้เดียว70อื้อฮือมาอีกดิโอ้โฮทุกคนมาโอ้โฮทุกคนยังไง ยังไงคะเนี่ย โอ้ยทุกคนปังเปี้ยงเออจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โฮไม่เข้าเนาะ เฮ้ยดอกเดียวโอ้โฮแตกเต็มกระดานอะเออเคเข้าดีจ้ะจริงๆมา YJ โอ้โฮทุกคนยังไงกันคะเนี่ยรางวัลก้อนโตนะคะ336บาทค่ะทุกคนโอ้โฮ ทุกคนจะยังไงกันคะเนี่ย มาดิยังไงเฮ้ย10เออทุกคน หน้าเขียวเหนียวซับโอ้โฮทุกคนมี Y YK โอ้โฮทุกคนมี Y อีกอะ YK เออสวยงามจ้ะเฮ้ยจะฟรีในฟรีเปล่ามาดิมาดิยังไงยังไงเฮ้ยทุกคนรางวัลก้อนโต203บาทนะคะแล้วก็ฟรีอีก10หมุนนะคะทุกคนขาโอ้โฮ ปังอะวันเนี้ยสุดจะปังอะปังจริงๆอะเออมาดิยังไงคะเฮ้ยทุกคนอื้อฮืออย่าบอกนะว่าให้ฟรีก็ให้ฟรีจริงๆมาดิหน้าเขียวเออไม่ใช่แบบแถมฟรีก็แบบเออฟรีจริงๆอะไรอย่างงี้ไม่เอานะเออมาดิ อุ๊ยทุกคน อีกตัวเดียวเองเนาะโคตรเสียดาย มาดิยังไงยังไงโอ้โฮ อะไรกันคะเนี่ยอื้อฮือจะมาแบบเงียบกริบเหรอเอออุตส่าห์ให้ฟรีมาแล้วเนาะ โอ้โฮทุกคนอะไรกันคะเนี่ยมาสิหน้าเขียวเหนียวซับมา โอ้โฮทุกคนแต่การซื้อครั้งนี้ก็ปังนะคะ เฮ้ยฟรีในฟรีอีกเปล่า โอ้โฮทุกคนขาจะฟรีในฟรีเปล่ามาดิ10เออปังให้ทุกคนคะถือว่าสวยงามนะคะทุกคนอีกตัวเดียวอะเออหล่นให้เปล่าหล่นมาสิหล่นมาสิโอ้โฮไม่มาหลอกล่อเก่งโอ้โฮแล้วก็ทุบไปนู่นเลยสาวถ้ำนี่ เอ๊ยมาสิรางวัลรวมนะคะ931บาทนะคะการซื้อครั้งนี้มันปังอะค่ะทุกคนขาขอจบเกมเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าทุนอันน้อยนิดทุนหลักสิบของเราได้มา3,800โอ้โฮสวยจึ้งอีกแล้วอะแม่ไปแล้วนะคะผิดพลาดประการใดขอโทษณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย